ก็สวัสดีนะทุกคนวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะ เกมนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Escape Siren Cops Prison Scary Obby ไม่เล่นดีกว่า อันเนี้ยผมเคยเล่นแล้วนะ ผมอ่ะแบบเล่นอ่ะ มันไล่มาตลอดเลยแล้วมันไล่มาเร็วมากด้วยนะ ไม่เชื่อลองไปเล่นดิไม่เชื่อลองไปเล่น ถ้าเล่นเสร็จก็ ผมว่าทุกคนเซ็งเลยนะ ถ้าทุกคนเล่นอันเนี้ย <laughs> เซ็งเลยเพราะว่าแพ้ โอ้โห Boyfriend ใน Friday Night Funkin' ขี้เหรอเนี่ย เล่นอะบุยดี เล่นอีอย่างดี งอ Funkin' Roleplay ไม่เล่นดีกว่า เล่นอีอย่างดีเนี่ย What เล่น Tower of Hell ดีกว่าเกมนี้ เวลาผมเล่นเสร็จนี่ผมหัวร้อนมากเลย Tower of Hell นะเหลือ3 นาทีปะโถเว้ย ผมเปลี่ยน skin นะ เฉยๆ ผมเปลี่ยน skin เฉยๆ มีคนหนึ่งได้ เออหือ เกือบ อันนี้ก็มีประโยชน์นะ เดี๋ยวเราตกลงไป เบื้อง What the fuck เออ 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 What ผมแพ้10 รอบนะ ตอนที่ผมแบบเล่น <laughs> ตอนที่ผมเล่นครั้งแรกผมแพ้ไป10 รอบหัวร้อนมาก ปึงออตึง ตึง easy easy แต่ว่าเมื่อกี้ตาย เหลือกี่นาทีเนี่ย เหลือ1 นาที โอ้โห ใครจะไปได้เนี่ย โอ้โห เกือบ เกือบตาย The Agent Escape อยู่ไหนอะต้องทำยังไงอะอ๋อ นี่ไง Hello เสียเวลามา เหลือ20วิกว่าวิแล้วแหละ เวลาอย่าเพิ่งหมด ก็ได้ ไหนๆก็ไม่ทันละมันให้มา8 นาที โอ้ยมันให้เวลามาน้อยชิบเป๋ง เมียวว้าว เฮ้ย เกือบ เกือบ เฮ้ย โอ้มีคนเพื่อนผมด้วย เมซิตอนเกมส์9071นะ เพื่อนของผมจะ fuck ทำไมต้องชื่อยาวขนาดนั้นด้วยนะเพื่อนผม ชื่อผมชื่อ เกือบผมต้องจริงจังอะดิผมถึงจะเล่นได้ นี่ น่าจะปีนยังไง เนี่ย โอ้โหโอ้โห มิว What the fuck ทำไมต้องตกอย่างนี้เหนือ6เลือดทีแล้วแหละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 อีด่านนี้นี่ What the ทำไมปีนไม่ค่อย เกือบ ลืมไป คืออย่างเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ย ผมจะไม่พูดหน่อยนะเพราะว่าผมต้องจริงจัง นะทุกคนไปทำอะไรก็ได้แต่ว่าแบบไม่ต้องฟังผมนะ stop อันนี้ไว้ก็ได้ ถ้าทุกคนแบบ มาเล่นเกมนี้นี่ทุกคนหัวร้อนแน่นอนผมเล่นยังหัวร้อนเลย ตอนผม4 ขวบ 5 ขวบนี่ผมเล่นเกมนี้ หัวร้อนมาก เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้ โอ้ย มีแค่21ซื้ออะไรไม่ได้เลย เหลือ4 นาทีแล้วเนี่ย เงี้ยว เงี้ยว แมว ฮึฮึโอ้กลัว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 โอ้ย เปลี่ยนแมปดีกว่า โอ้ยตัว W ไปไหนเนี่ย เอ้า เวอร์ off Tower of Easy Easy โอ้ย Tower of Easy ปูปะปู ปะปูปะปูปูปะปูปะปู ปูปะ
I could travel round the world in a fix and living rent free, and every single head focused on trying to condemn me.
ปู โอ้ โหเกม โอ้เหอะเออโดนเตะ
All the haters pray that my numbers would start bending.
เออ
Unfortunately, yeah, they got the rush, now I'm ascending.
มันให้มาแค่ 2 นาที
See, they probably hate, wanna nibble off my plate while I just those insane grapes. Heard a scrape, took a peek to see a face buried in my meal that I just made.
โอ้ โห ง่าย นี่จริงนะ
I can't help but rage, they sorry all you want, but this ain't nothing to Man, you better back up, back up.
โอ้โห แล้วจะผ่านไปได้ไงเนี่ย
You're the only reason that we got bad blood. Every move you make makes you super mad sus.
โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ โห
People like you are the ones I can't trust.
โอ้ โหโอ้โห
So you better just back up, back up.
คืออะไร เนี่ย โอ้โหไม่เห็น easy เลย
You're the only reason that we got bad blood.
เอาแล้วจะไปตรง ไหน
Every move you make makes you super mad sus.
เอา
People like you are the ones I can't trust.
อ๋อ
Crazy how you can break stuff that isn't even physical.
ไปตรงนี้
When this planet becomes overrun by only imbeciles, I don't wanna be around to see the end result.
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
There's so many you break trust and it goes.
Tower of Easy ที่ไหนเนี่ย
Way too many heartbreaks, plenty roads.
มันเหลือ 1 นาทีแล้ว
Haven't seen it, I don't mean it, that's a joke.
นะ
Just the outer shell you see and you can look beyond it though. Now you're home but not allowed to roam. That's just how it goes.
Completely random
When you step into my zone, just know that I got control. Back up, back up.
มัน random จริงๆนะ
You're the only reason that we got bad blood.
เนี่ย มันมี กี่ชั้นเนี่ย
Every move you make makes you super mad sus. People like you are the ones I can't trust. So you better just back up, back up. You're the only reason that we got bad blood. Every move you make makes you super mad sus. People like you are the ones I can't trust. Try to slide into my DMs, act like we've been friends for years. Your persona rubs me wrong, so don't expect me to be genie, just appear. I'm not here to grant your Thought I made my mission clear. Only focus on the homies in the fame out there. You're not even a sidekick, wasn't the type to ride or die. We don't even mind the sign that's I kinda like it quiet. I got the might of Midas, seeing my thoughts are golden. Go ahead, roll your eyelids to the back of your skull to see I'm still excited. Shows will be wherever you go. Back up, back up. You're the only reason that we got bad blood.
ผมเงียบไปหน่อยนะ
Makes you super mad sus.
ผมต้องจริงจังไง
I can't trust. So you better just back
Easy ที่ไหนเนี่ย
You're the only reason that we got bad blood.
โอ้โห ตกแล้วไงไหม เห็นไหม มันไม่เห็น easy เลย
Can't trust.
และทุกคนต้องลองไปเล่น Tower of Hell ดูนะ ทุกคนน่าจะบอกว่า เอ้ย easy ขนาดนี้แบบ Tower of Hell อะไม่ easy นะ ฉันเล่นครั้งแรกก็ชนะแล้วนะ เอ้ย นะทุกคนน่าจะบอกอย่างเอา โอ้ย เหลือ6วิ5วิแล้วเนี่ย แล้วจะไปกลับทำไมยังไม่มีใครชนะเลย แมว0วิ เออ เฮ้ย คือ โอ้โห นึกว่าเลเซอร์อยู่ข้างบน
I know what it feels like to be like you're doing this on your own.
โอ้โห easy ที่ไหนเนี่ย What
Yeah, on your own, on your own.
2 นาที 13แล้วเนี่ย
'Cause I know what it feels like to be like you're doing this on your own. Yeah, on your own, on your own.
มันเหนียวนะ เนี่ย
Yeah.
'Cause I have been there, yeah, I've been through it.
มันเหนียวนะเนี่ย
There's multiple occasions I told life it's stupid.
เคย ล้างหรือเปล่าเนี่ยเหนียว
Back when I was constantly questioning, what am I doing?
เคยล้างหรือเปล่าเนี่ย
What's the plan? What's the goal? Which path you choosing?
ที่เนี่ย ไอ้กำแพงเนี่ยเคยล้างหรือ
For the longest time I wasn't sure which road.
เปล่า
I was always told where I'm supposed to go.
เห็นไหม
Some told me it's my choice, and one day that I'll know. Just follow your heart and focus on what matters most, and remember to be you.
เออ
And always stay true.
กว่า
Look at all that you gain.
อ้อโห easy ที่ไหน
Don't reminisce when you lose time.
เนี่ย
Don't as forever.
easy แล้วเนี่ยนี่ซับ
There's limits we can't choose. When it's our time to go, we do what we have to do to survive.
เฮ้ย inside up
Embrace what you got while you're still alive. And push your grudges off to the side. You deserve a clear mind, no longer cluttered with gray skies.
เฮ้ย ว
Where we go from here relies on decisions we make.
ู กง ฟู คงฟูเย่
Yeah, this a plus to living by faith.
ไอ้ ไอ้
Lead by example, I'm meant to demonstrate, not imitate.
ไอ้ what
I hate the world has to be this way, 'cause on your own you can't save it.
ต้อง
Only promote changes, plan that they take it serious enough to implement what you're saying.
โอ้โห นี่ผม professional หรือ เปล่าเนี่ย โอ้โห เหลือ 59วิแล้วเนี่ย
Everyone is equal in my eyes, but they don't see nor believe. That's exactly why.
Know what it feels like to be like you're doing this on your own. Yeah, on your own, on your own.
โอ้โหโอ้โห มีอุปสรรคเยอะมาก
'Cause I
โอ้โห โอ้โห
know what it feels like to be like you're doing this on your own.
เอ้ย ใกล้แล้ว โอ้โห
Yeah, on your own, on your own, yeah.
34 วิ
There was a time where I questioned myself every day on what I wanted to become. I wanted to find my purpose and become more. Now I'm a voice for those who were afraid to use theirs. So
I know what it feels like to be like you're doing this on your own.
เฮ้ย จะชนะแล้ว
Yeah, on your own, on your own.
รีบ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 
'Cause I
เย้ผมชนะ เย้
Yeah.
ดีนะที่ชนะ ถ้าผมไม่ชนะนี่ผมหัวร้อนแล้ว Next Tower ผมขึ้นเป็นคนแรกแสดงว่าผมต้องชนะเป็นคนที่หนึ่ง โอ้โห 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 เกือบหล่น โอ้โห my god เฮ้ เฮ้ เฮ้ย
Thinking about you,
<laughs> เมื่อกี้ ทุกคนเห็นคนนั้นไหม
been thinking about you all this time, staying awake all the night, trying to find you.
เขาหล่นอ่ะ โอ้โห แครกเว้นเหรอ มันเรียกว่าแครกเว้น
Yeah. I couldn't feel alone whenever you were by my side. I couldn't stop staring in your eyes.
เหลือ 1 นาทีกว่าแล้วเนี่ย
Ooh.
ขึ้น โอ้โห
It's been so long, feels like years.
ขึ้นโดย หัวติด
You're still trying to hide all your tears, but if you ever want me, I'll be
ผมขึ้นโดยหัวติดนะ ติด หัวติดนะ
here for you.
ผมขึ้นโดยหัวติด
Ooh,
เหลือ1 นาทีแล้ว เนี่ย
I miss you every night. It's burning me inside. I'm here for you.
โอ้โห
Ooh, I miss you all the time.
จะ easy ที่ไหนเนี่ย
I'm drowning in the night, you know that's true.
เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้เกือบไปแล้ว เหลือเกือบตาย ขีดชีวิตสม โอ้โห อีฮีผมบอกอีฮีนะ แต่ว่าไม่เลย <laughs> แย่แด่ผืนนะ ไม่เป็นไรนะ ผมขอโทษ What กูร้อนแล้วเนี่ย
You're always in my mind.
ทุกคนไปเล่นเองเถอะ ไป
No, I can't forget your eyes.
เล่น เองนะ
After everything we left behind, I really loved you.
ผมไม่ แคร์ว่าทุกคนแพ้หรือ ไม่แพ้ ผมแพ้เป็น10 รอบ 20 รอบ 30 รอบ
I guess I should have
100 รอบแล้วนะ ผม แพ้เป็น 100 รอบแล้วนะ
like a blind, and I couldn't see the pain inside.
โอ วินผมแค่ 1เอง เป็นไง <laughs> บ๊ายบาย
Oh, I ignored.